ร่วมกระจายข่าวโดย
ครีมเทียม Coffee Dreamy โฉมใหม่ ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนส์ โฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
ช่วงแรกข่าวแน่น ช่วงนี้เหรอ ทั้งแน่นทั้งปังไงคะ
เรียกว่าได้กำลังใจดีและฮึดสู้อีกครั้งทำให้อดีตเซ็กซี่ตัวแม่แอนอังคณากลับมาดูสดใสและสุขภาพดีขึ้นมาก หลังต้องต่อสู้กับอาการป่วยหลายโรครุมเร้าแม่ดีวันดีขึ้นแบบนี้อีกไม่นานก็เตรียมหวนคืนวงการได้แล้วใช่ไหมคะ
อยากกลับมาตลอดเวลาอยู่แล้วค่ะ แต่ว่ามันยังไม่มีโอกาสเท่านั้นเอง คือจากการปรับเปลี่ยนเนี่ยคือว่าเราต้อง ทำให้แข็งแรงขึ้นก่อน ให้ร่างกายสุขภาพเรา ฟิตกว่านี้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ เหมือนแบบปาฏิหาริย์นะเนาะ ตอนนั้นเราป่วยเรามันป่วยหนักมาก แล้วพอมันกลับมาตรงนี้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นปาฏิหาริย์ เราต้องเหมือนเกิดใหม่ดีกว่าเนาะ
แล้วมีผู้ใหญ่มาติดต่อทาบทามไว้บ้างหรือยังคะ
มีแล้วค่ะมีบ้างแต่ว่าอันยังหักโหมไม่ได้ แล้วเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะตรงนี้ด้วยเรียกแค่เรียกอยากจะไปคุยหรืออะไรอย่างเงี้ย คอยติดตามแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะกลับมา พังงาดใหม่
ส่วนอดีตนักแสดงรุ่นใหญ่แม่สีดาพัวพิมลหลังเจอมรสุมชีวิตหนักหน่วงก็เผยว่าตอนนี้ชีวิตเริ่มดีขึ้นและเข้าใจชีวิตมากขึ้นด้วย
ก็อย่างที่เห็นนะคะตามสภาพก็ถามว่า ดีขึ้นไหม จะบอกว่ามันไม่ดีมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้น หรือว่าจะบอกว่าดีมากมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้ดีมากมาย มันก็ดีกว่าเดิมขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ จากที่เคยกินไข่มาทุกวี่ทุกวัน เดี๋ยวนี้เราก็ได้กินดีกว่าไข่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ต้องดีขึ้นเรื่อยๆ แต่จุดประสงค์เราอยากหมดหนี้เพราะว่าแม่ไม่อยากทำบาปหรือมีบาปติดตัวไปค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงนะคะแม่ตอนนี้ยังมีอีกเยอะไหมคะในส่วนของแบบนี้
ก็ถามว่าเยอะไหม ถ้าสำหรับคนที่เขามีเงินมันก็ไม่เยอะนะลูก แต่สำหรับชีวิตแม่ในขณะนี้เนี่ย คือถ้าเป็นแสนหรือเป็นล้านเนี่ยมันก็เยอะสำหรับแม่น่ะ ถ้าถาม happy ไหมสุขภาพจิตใจดีขึ้นไหม ดีกว่าเก่าเยอะค่ะ ตอนนั้นเนี่ยมันคนเรามันมีความทุกข์นะ มันก็คงจะไปสดใสเริงร่าไม่ได้หรอก คือมันก็ อยู่บนความทุกข์อะค่ะ แต่ว่าทุกข์นั้นเนี่ยมันจะหมดไปได้ก็ต่อเมื่อเราแก้มันให้ได้ เราต้องปลดมันออกไปจากตัวเราให้ได้
ตลกอาวุโสโน้ตเชิญยิ้มไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ในแนวฮิปฮอปที่ได้ตลกหน้านิ่งดาวคัมมินมาร่วมงาน งานนี้อาโน้ตบอกเลยว่ามีสนูปด็อกเป็นแรงบันดาลใจเลยนะคะ
คือมันเป็นเพลงสนุกสนุกมันเป็นเพลงแห่งรอยยิ้ม กำลังทำดนตรีกำลังทำอะไรกันอยู่ ไวๆเนี่ยได้ฟังแน่ทาง YouTube ฮะฝากด้วยฮะ ซึ่ง มันฮิปฮอปดีพอดีผมชอบ Snoop Dogg นะ แล้วพอไปเห็น Snoop Dogg ปุ๊บเฮ้ยมันดีแต่ว่าถ้าจะเอาแบบ Snoop Dogg อ่ะมันจะจังหวะมันจะโยนไปมันอาจจะไม่เหมาะกับไทย เราก็มาเอา Snoop Dogg เนี่ยมาปรับปรุงให้เป็นกลิ่นของคนไทยเอาอาหารฝรั่งเป็นคนไทยอาจจะมี อะไรบ้างก็แล้วแต่ชอบเพราะผมเป็นคนจริงๆผมเป็นคนชอบฮิปฮอปนะชื่อเพลงบ่นเมีย
เจอพี่ดาวขำมินมาได้ไงคะถึงชวนมาร่วมงานกัน
ก็เจอกันในรายการต่างๆและดาวขำมินเนี่ยปกติเขาเป็นคนร้องเพลงเพราะอยู่แล้วเขาร้องเพลงได้ทุกแนวอยู่แล้วแล้วก็ทำมาในรายการเจอกันบ่อยๆก็เอ๊ะ มันจะทำอะไรแปลกๆดีวะ เอาอะไรดีวะเอ้ยลองมาทำฮิปฮอปกันดูไหม ซึ่งมันก็น่าจะดีนะ ไม่รู้เผื่อจะมีงานอีเวนต์อะไรบ้าง
ปีนี้ลูกสาวน้องนิลาของคุณพ่อแบงค์อธิกิจเตรียมเข้าโรงเรียนแล้ว คุณพ่อแบงค์บอกเลยว่าตอนนี้รับทุก job ทำทุกงานกันเลยจ้า เพราะเก็บไว้จ่ายค่าเทอม แต่ใช่ว่าจะทำงานคนเดียวนะคะ เพราะเมียจ๋าไอซ์จีรนันท์ก็เตรียมกลับมารับงานเหมือนเดิมแล้ว
ใช่ครับตอนนี้เราต้องเพื่อค่าเทอมครับเราต้องพยายามแบบเก็บทุกงานมีอะไรเราต้องเก็บหมดครับผม
อย่างน้องเองนี่ส่งเรียนเป็นแบบสองภาษาหรือว่าเป็นโรงเรียนยังไงคะเพราะสมัยนี้แบบ
ใช่ก็ตอนนี้เป็นสองภาษาครับยิ่งสมัยนี้คือทุกอย่างมันเป็นอินเตอร์หมดแล้วอะไรเงี้ยครับก็มันก็เป็นเรื่องดีครับคือได้ฝึกเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ตอนเด็กคือพาเขาไปที่โรงเรียนมาแล้วไปให้ดูว่าเออโรงเรียนเป็นอย่างนี้นะเออโอเคไหมอะไรเงี้ยเขาก็ดู
นานาชาติ
happy ครับผมก็สบายใจว่ากลัวว่าแบบ วันที่เข้าโรงเรียนจริงๆเนี่ยเขาจะไหวไหมแต่พอไปจริงๆเขาเฮ้ย happy เที่ยวเล่นอยู่ในโรงเรียนได้อะไรอย่างเงี้ย
จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็น ดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์
ไม่ใช่แค่มาโชว์ร้องเพลงให้แฟนๆดาวกระจายได้ฟังเพลินๆอย่างเดียว แต่งานนี้นักร้องหนุ่มเสียงดีเนปาล The Voice ยังเป็นตัวแทนศิลปิน มาโปรโมทคอนเสิร์ต Song for Life เพลงรักเพลงชีวิต คอนเสิร์ตเพลงรักที่รวมเอาศิลปินชั้นครูของวงการเพลงเพื่อชีวิต อาทิงาคาราวาน อาจารย์ไข่มาริโฮน่า หมูพงเทพและวงคาราบาวมาไว้บนเวทีเดียวกัน ร่วมกับศิลปินรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นลานนาคามินส์และสาวน้ำชายชิรนัทงานนี้หนุ่มเนปาลยังแอบกระซิบมาว่า 2 รุ่นมี featuring กันแน่นอน ส่วนคอนเสิร์ตนี้จะจัดขึ้นในวันที่ 13 พฤษภาคม ที่แรนโชชันวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับเขาใหญ่ค่ะ
ช่วงหน้ามิ้งจะพาไปเที่ยวเหนือกัน แต่จะไปกับใคร อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ
เฮ้ยพี่ก้องเหรอเอ้าทำไมตัวจริงดำจัง ในรูปขาวมากเลยอ๋อไม่ให้กูแต่งรูปมั้งเหรอ